เป็นเรื่องน่าปวดหัวมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระสงฆ์ทำผิดในช่วงนี้นะเราได้รับข่าวมาจนแบบไม่เว้นแต่ละวันแล้วว่างั้นเถอะ แล้วเราจะมีความศรัทธาต่อความเชื่อนี้หรือว่าศาสนาของเราอย่างไร ศาสนาพุทธของเราเนี่ยก็คงจะล่มสลายลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์กามคุณนะอย่างสีกาต่างๆหรือเป็นเรื่องของความโลภนะในเรื่องของเงินคนเหล่านั้นมาแอบแฝงศาสนาพุทธทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยเสื่อมเสียไปเท่านั้นเอง ในการทำงาน fashion เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยไม่ใช่ตัว Product เลยนะครับหลายคนเข้าใจผิดไปนึกถึงรูปแบบนะในเรื่องของ Product นะครับมิหนำซ้ำความเป็นไทยของเราซึ่งผมก็เป็นคนไทยเนี่ยจะมีความรู้สึกเป็นผู้ตามหรือหรือกลายเป็นเล็กๆง่ายๆเลยว่า Copy หยิบตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยมานะครับมาใช้ในแบรนด์ของเราซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่การทำงานที่ถูกเลยนะครับการทำงาน fashion เนี่ยจริงๆแล้วเราจะต้องเริ่มจากแรงบันดาลใจและความเชื่อนะฮะที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองนะครับผสมผสานกับประสบการณ์ที่เราได้เดินทางที่เราได้เห็นแล้วก็นำมาประมวลออกมานะครับเป็น product หรือสินค้าหรือสิ่งที่จับต้องได้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพวาดไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า fashion สินค้าต่างๆนะครับในทุกรูปแบบจะต้องออกมาจากความเชื่อผสมผสานกับประสบการณ์ที่อยู่ในตัวนะครับพอพูดถึงความเชื่อเนี่ยทำให้ผมรู้สึกรู้สึกกังวลใจมากๆเลยกับสถานการณ์ในปัจจุบันในเรื่องของความเชื่อโดยเฉพาะความเชื่อแบบพระพุทธศาสนาหรือว่าเมืองพุทธแบบไทยนะซึ่งตอนนี้เนี่ย มีเรื่องเกี่ยวกับพระสงฆ์ออกมาแล้วก็มา ทำสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรเนี่ยนะที่พระไม่ควรทำเนี่ยมากมายเลยนะตรงนี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกกังวลมากๆเลยสำหรับเด็กรุ่นใหม่ของเราเนี่ยนะว่าจะมีความเชื่ออย่างไรในการตั้งต้นชีวิตเพราะว่าชีวิตต่างๆหรือว่าการดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตเนี่ยเรื่องความเชื่อเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับคิดแล้วคลิกไปกับอั๋นชนาสินในวันนี้เราจะมาพูดถึงความเชื่อที่มีผลต่อการดำรงชีวิตและการสร้างแบรนด์ครับ เป็นเรื่องน่าปวดหัวมากๆเลยนะครับสำหรับ เหตุการณ์หรือว่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระสงฆ์ทำผิดในช่วงนี้นะเราได้รับข่าวมาจนแบบ ไม่เว้นแต่ละวันแล้วว่างั้นเถอะนะได้ยินมาตลอดเลยจนทำให้รู้สึกว่า แล้วเราจะมีความศรัทธาต่อความ เชื่อนี้หรือว่าศาสนาของเราอย่างไร นะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นผลในเรื่องของความแข็งแรงและความมั่นคงของศาสนาของเราด้วยนะพระพุทธเจ้าเองท่านก็ทรงตรัสเอาไว้นะครับว่าศาสนาพุทธของเราเนี่ยก็คงจะล่มสลายลงไปนะครับ ประมาณ ห้าพัน ปีจาก นับตั้งแต่ท่านเสด็จปรินิพพานไปเนี่ยนะครับแต่ว่าเรายังเดินทางมาอยู่ช่วงกลางเองนะแล้วแล้วมิหนำซ้ำเนี่ยตัวผมเองก็รู้สึกศรัทธาในองค์พระพุทธศาสนามากๆเลยนะครับตรงนี้เองนะครับจะทำอย่างไรดีที่เราจะแยกแยะระหว่างความจริงและสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้นะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยได้สอนเอาไว้นะว่าเราไม่ควรที่จะเชื่อในตัวบุคคลนะไม่ไม่ควรแม้แต่เชื่อตัวองค์พระพุทธเจ้าเองด้วยซ้ำเลยนะครับถ้าเราได้เรียนรู้ตรงนั้นดังนั้นเนี่ยในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นของบุคคลเท่านั้นเองนะครับแต่จริงๆแล้วสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้หรือความจริงที่ท่านได้พบแล้วเห็นแล้วเนี่ยยังคงอยู่ครับ ดังนั้น สิ่งที่จะทำให้เราได้เข้าใจหรือความเชื่อที่ถูกต้องเนี่ยก็เป็นในเรื่องของ ความจริงนะครับแล้วก็สิ่งที่เราได้เห็นกับตานะเรื่องราวต่างๆในโลกนี้ทำให้เราได้สับสนนะครับโดยเฉพาะยุค เอ ไอ ตอนนี้เราแยกไม่ถูกแล้วล่ะครับว่าอะไรเป็นเรื่องจริงอะไรเป็นเรื่องปลอมนะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำลายศรัทธาไปบ้างสำหรับคนที่อาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของศาสนาพุทธอย่างแท้จริงแต่จริงๆแล้วเนี่ยความเชื่อและความดีที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่ถ่องแท้มากๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่เข้ามาแล้วก็ใช้ศาสนาบังหน้านะในการทำผิดต่างๆนานาเนี่ยนะหรือกิเลสครอบงำคุณพ่ายกิเลสนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ กามคุณนะอย่างสีกาต่างๆหรือเป็นเรื่องของความโลภนะในเรื่องของเงินต่างๆอันนี้ไม่ใช่เรื่องเรื่องของศาสนาพุทธเลยนะครับคนเหล่านั้นมาแอบแฝงศาสนาพุทธทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยเสื่อมเสียไปเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยตรงสิ่งนี้เนี่ยเป็นความเชื่อหนึ่งเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นในการทำงานก็เช่นเดียวกันครับเมื่อคุณเข้าใจในเรื่องใดแล้วเนี่ยขอให้คุณได้เข้าใจแล้วนำความเชื่อนั้นเนี่ย ผ่านความรู้สึกหรือความคิดของคุณอย่างแท้จริงนะครับผมเชื่อเลยว่าผลงานของคุณออกมาไม่ว่าจะเป็น ผลงานในเรื่องของ Product ในเรื่องของการงานในเรื่องของงานบริการของคุณเนี่ยเมื่อผ่านความเชื่อที่ถูกต้องออกมาแล้วเนี่ยผลลัพธ์ออกมาจะสวยงามและประสบความสำเร็จครับอย่างไรก็ตามนะครับศาสนาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรายึดเหนี่ยวจิตใจได้นะครับอย่างน้อยทำให้เรามีหลักในการดำเนินชีวิตนะครับในแต่ละวันสำหรับความเชื่อต่างๆขอให้คุณเชื่อจากความเห็นแจ้งหรือว่าการรู้สึกอย่างถ่องแท้จากความรู้สึกของคุณเองนะครับอนาคตของคุณก็จะดีแล้วก็ประคองชีวิตของคุณไปได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับสำหรับคิดแล้วคลิกไปกับอั๋นชนาสินในเรื่องต่อไปจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมนะครับว่าเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนนะครับสำหรับคำติชมเรายังรอคอยคุณอยู่นะครับเราได้พูดคุยกันจากคำติชมนี้นะครับอยากจะฟังเรื่องไหนอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับติดต่อเราเข้ามาเลยนะครับสำหรับสถานที่ดีๆแห่งนี้ต้องขอขอบคุณ วี เค เอ็น Rooftop Studio Studio ที่มีมาตรฐานแล้วก็สามารถที่จะทำสื่อออนไลน์การตลาดของคุณได้ครบวงจรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวในสื่อต่างๆที่สวยงามให้คุณพร้อมในความสำเร็จในการตลาดของคุณครับ มีคำถามเข้ามานะครับว่าการผลิตในจำนวนเยอะๆจะทำอย่างไร การผลิตเนี่ยนะครับที่คุณจะเลือกโรงงานที่ใช่เนี่ยต้องมี หนึ่งกำลังผลิตที่ถูกต้อง เรามีลายผลิตเฉพาะเลยนะครับโปโลไปเลย กางเกงไปเลยเสื้อยืดไปเลยนะครับเสื้อ fashion ไปเลย เรามีลายผลิตให้คุณได้จับจองแล้วนะครับสามารถที่จะคุยกับเราได้นะฮะการผลิตที่ชัดเจน มีกำลังผลิตที่พอเพียง อันนี้บอกได้เลยว่า support order ที่กำลังถล่มทลายของคุณได้นะครับ ใครที่กำลังประสบความสำเร็จในออเดอร์หรือว่าในงานขายของคุณเข้ามาแล้วเนี่ยต้องจับมือกับโรงงานที่มีกำลังผลิต support กับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราไม่เย็บสเปะสปะ เราให้มืออาชีพเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายเสื้อผ้าแบบใด เราใช้มืออาชีพสำหรับการผลิตนั้นๆ ให้คุณเท่านั้นครับ ติดต่อเราเข้ามาครับ